เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของความดก ของฝรั่งกิมจู ทำอย่างไรให้มันดก แล้วก็ทำอย่างไรให้ผิวสวย ส่วนวิธีการปลูกนั้นก็เราจะมาพูดถึงบ้าง ตามสมควรนั่นนะครับ เพราะว่าการปลูกฝรั่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอะไรนั่นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีไปถึงลูกๆหลานๆ Young Smart Farmer ทุกคนด้วยนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจคำว่า Young Smart Farmer Farmer <laughs> แปลว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer แปลว่า เกษตรกรรุ่นใหม่ <laughs> เป็นคำที่ทางหน่วยงานภาครัฐเขาตั้งให้กับ เด็กๆที่เรียนจบแล้วไม่ได้มีงานทำกลับไปเป็นเกษตรกร ไปทำงานทำธุรกิจของตัวเองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า Young Smart Farmer ก็ถือว่าเป็นคำใหม่ <laughs> สำหรับภาคการเกษตรของเราเหมือนกันนั่นนะครับ ก็ ฝากลูกๆหลานๆนะครับว่าการปลูกฝรั่งนั้นก็เป็น ผลผลิตชนิดหนึ่งที่สร้างรายได้ไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้ เรา มาพูดกันว่า เรื่องเรื่องเรื่องของการปลูกก่อนก็แล้วกันนะครับการปลูกฝรั่งนั้นเราปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่นะครับ ที่นาก็ต้องยกร่องขึ้นมา อย่างที่เห็นในภาพนั้นก็เป็นลักษณะที่นาเดิมก็ยกร่องขึ้นมา บริเวณน้ำที่มีอยู่นั้นก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้ พวกปลา พวกปลานิล พวกปลาสลิด พวกปลาหลายอย่าง พวกปลาเกล็ดทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็จะชอบกิน พวกผลไม้ฝรั่งนี่เขาชอบกินมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ขออภัยครับ ในน้ำในร่องน้ำเนี่ยนะครับ จะมีปลาอยู่ แล้วก็ผลผลิตอันไหนที่ ผิวไม่สวยลูกไม่ค่อยดีก็โยนลงน้ำให้เป็นอาหารปลาไปเลย ก็ ปีหนึ่งก็จับปลาขายครั้งหนึ่งก็ได้เป็นรายได้เสริมที่ไม่ธรรมดา อันนี้ ถ้าเป็นลักษณะของผืนนาที่เรายกร่องขึ้นมาปลูกนั่นนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ธรรมดาที่น้ำไม่ได้ท่วมขัง เป็นที่ลาดเอียงอย่างนี้ดีมากเลยเพราะว่า เวลาฝนตกมาน้ำก็ไหลไปแล้วก็ไม่ได้ท่วมขังแต่ว่าสามารถที่จะให้ความชุ่มชื้นกับบริเวณผิวดินแต่ว่า เวลาเราปลูกฝรั่งนะครับเราก็ต้องวางระบบน้ำให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะ วางระบบน้ำเดี๋ยวนี้ก็เพื่อให้ สะดวกแล้วก็ไม่ต้องมานั่งรดน้ำไม่ต้องมานั่งฉีดพ่นยาเราก็วางระบบน้ำแบบสองชั้นก็คือ สายน้ำหยดชั้นหนึ่งข้างล่างแล้วก็ข้างบนอีกชั้นหนึ่งก็คือ ต่อ ท่อ พี วี ซี ขึ้นไป ข้างบนนะครับท่อน้ำขึ้นไปแล้วก็ใส่หัวสปริงเกอร์อยู่เหนือ ความสูงเหนือยอดของฝรั่งซึ่งยอดฝรั่งเราก็พยายามตัดแต่งเอาไว้ไม่ให้สูงเหนือไปกว่าไอ้สปริงเกอร์ซึ่งเราวางเอาไว้แล้วซึ่งก็ไม่เกินสองเมตรประมาณสองเมตรนั่นเองนะครับเพื่อต้นฝรั่งก็ไม่ไม่ควรจะสูงเกินสองเมตรเพราะว่า สูงมากเกินไปมัน ผลผลิตมันก็จะด้อยลงแล้วก็ การเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ยาก ทีนี้ ระยะการปลูกระยะที่เหมาะสมก็คือระยะ สามคูณสี่อันนี้ระยะแถวก็ประมาณสี่เมตรระยะต้นก็ประมาณสามเมตรเนี่ยก็ ไร่หนึ่งก็ปลูกได้เยอะอยู่นะครับประมาณ สองร้อย สองร้อยกว่าต้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ เวลาเรา ปลูกอะไรพวกนี้เราอย่าไปปลูกให้มันหนาแน่นมากเกินไปเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้อง ใช้แสง แล้วก็ไม่ต้องการให้กิ่งใบมาเกยกันแล้วก็เราจะได้เดินทำงานได้สะดวกสักหน่อยนะครับบางทีต้องเอา เอ่อ เอาจักรยานเอารถเข็นรถอะไรเขาเรียกอะไรรถพ่วงมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเผื่อเอาเข้าไปในแปลงเวลาเราขนผลผลิตมันจะได้ง่ายหน่อยเพราะว่าฝรั่งนี่มันก็หนักนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มี จุดไม่มีทางให้รถวิ่งได้เลยเนี่ย เอาแต่ว่าแบกออกมาจากสวนนี้บางทีมันก็ไม่ไหวนะครับอย่าง ในสวนที่เป็นสภาพร่องน้ำนี่เป็นสวน ที่อยู่ที่ แถวคลองจินดานครปฐมนั่นนะครับ เขา ชื่อคุณประดิษฐ์นะครับ คุณประดิษฐ์เดี๋ยวลุงเผ่าดูก่อนว่าเขานามสกุลอะไร คุณประดิษฐ์ อ๋อนามสกุลจามอน คุณประดิษฐ์จามอนนะครับอยู่ที่ นครปฐมนี่นะครับก็พื้นที่เขาปลูกนั้นค่อนข้างเยอะนะครับประมาณห้าไร่ซึ่งก็ทำรายได้เยอะทีเดียวเพราะว่าเก็บผลผลิตทุกวันวันหนึ่งก็เก็บผลผลิตตั้งแต่ห้าร้อยกิโลกรัมไปจนถึงประมาณหนึ่งตันนะครับก็คนงานเขาก็มีหลายคนอยู่ สามสี่ คนอยู่ที่ช่วยทำงานอยู่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นเกษตรกรมือใหม่ เราอาจจะทดลองปลูกสักประมาณ สองร้อยตารางวาหรือสักประมาณ หนึ่งไร่ก่อนก็ได้นะครับฝรั่งที่ลุงเผ่ากำลังพูดถึงนี้ก็คือฝรั่งที่ ได้รับความนิยมมากในท้องตลาดหรือว่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นฝรั่งที่แม่ค้าต้องการซื้อนั่นนะครับจริงๆแล้วฝรั่งที่ได้รับความนิยมมันก็ทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าแม่ค้าเขามักจะเดี๋ยวนี้เวลาซื้อฝรั่งก็ก็มักจะหมายถึงฝรั่งกิมจูแล้วก็ราคาก็จะดีกว่าฝรั่งชนิดอื่นอยู่สักนิดนึงยกเว้นพวกฝรั่งแป้นไส้แดงนั้นยังไม่ถึงมือแม่ค้ามีส่วนใหญ่คนที่ปลูกก็จะขายผลผลิตเองมากกว่าตรงนั้นก็ราคาเป็นร้อยแต่ว่าฝรั่งกิมจูนี่ก็ช่วงนี้ก็อยู่ ในระดับประมาณ เฉลี่ยนะครับประมาณสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าถ้าเราปลูกเองแล้วก็ขายเองก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมหรือว่าถ้าให้ขายดีๆหน่อยก็สามกิโลร้อย สี่กิโลร้อย อ่าแล้วแต่ขนาดของผลถ้าเราทำอย่างนี้ได้โอกาสที่จะมีรายได้ เยอะนั้นไม่ธรรมดานะครับรายได้วันละ สองถึงสามพัน บาทนี้เป็นธรรมดานะครับถ้าปลูกบนพื้นที่สักประมาณ หนึ่งไร่นั้นนะครับเพราะว่าฝรั่งนั้นผลผลิตเขาดกผลผลิตสูงแล้วก็น้ำหนักดีนั่นเองนะครับแต่ว่าการที่จะบังคับให้ได้ผล ติดดอกเยอะๆได้ผลผลิตเยอะๆนั้นเราก็ต้องมีวิธีการนะครับการโน้มกิ่ง ที่เราเห็นในภาพนั้นก็คือเขาเขาปักไม้ไผ่ปักซี่ไม้ไผ่นะครับซี่ไม้ไผ่ที่เขาปักเอาไว้นั้นก็เพื่อที่จะโน้มเอากิ่งฝรั่งลงมาผูกนั่นเองใช้เชือกฟางนะโน้มกิ่งแล้วก็มาผูกไว้กับไอ้ แขนงไผ่ที่เขาปักปักเอาไว้นั่นนะครับก็เพื่อที่จะ เวลาเวลาเราดัดกิ่งให้มันโค้งเนี่ยมันจะมีบางส่วนปรินะครับเวลามันปริแล้วมันก็จะออกออกออกช่อแล้วก็ออกยอดอ่อนตรงนั้นนั่นนะครับเพราะฉะนั้นการโค้งของกิ่ง ฝรั่งเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้แตกดอกแล้วก็ออก ช่อออกดอกอ่อนออกใบอ่อนตรงบริเวณนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น การโน้มกิ่งมีความสำคัญต่อการบังคับผลผลิตนอกจากนั้นเรื่องของการให้ปุ๋ยน้ำชีวภาพทางมาตามระบบน้ำนะครับฮอร์โมนไข่มาตามระบบน้ำอันนี้ก็ช่วยเร่งดอกด้วยเหมือนกันนะครับตรงไหนติดดอกเยอะไปก็อย่าลืมนะครับเราก็ต้องเวลามันติดผลออกมาเป็นช่อใหญ่เราก็ต้องตัดแต่งออกไปบ้างนะครับอันนี้วิธีการตัดแต่ง ก็คือได้ดกแล้วเราก็ต้องตัดแต่งด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันดกเต็มต้นไปหมดเพราะว่าลูกมันจะไม่โตนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญนะครับลูกปลายกิ่งให้ไว้น้อยหน่อยลูกที่บริเวณโคนบริเวณกิ่งใหญ่อ่าดังนั้นเราเราไว้ผลได้ไว้ได้ดีด้วยนะครับ อ่าบริเวณปลายกิ่งให้ไว้น้อยหน่อยเพราะว่าเวลาปลายกิ่งนั้น ต้นฝรั่งมันจะส่งอาหารมาเลี้ยงไม่ค่อยถึง ลูกมันก็จะเล็กอันนั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นพยายามไว้ผลที่โคนต้นกับที่บริเวณกิ่งใหญ่นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับในการปลูกฝรั่งนะครับการโน้มกิ่งการไว้ผลไว้ผลพอเหมาะพอควรกับ ความสามารถในการที่จะรองรับผลนะครับอย่างผลที่ปลายกิ่งนั้นบางทีถ้าช่อมันหนักเกินไปเราก็ต้องช่วยผูกช่วยโยงไว้กับไม้ที่เราปัก แต่ว่าถ้าเราไม่เราไม่อยากมาปักไม้อะไรแบบนั้นเพราะว่ามันเปลือง แขนงไผ่เปลืองต้นไผ่เยอะๆนั่นนะครับเราก็สามารถที่จะทำคอกล้อม ลุงเผาเคยปลูกก็ทำคอกล้อมมากกว่าก็คือปักเสาสี่เสาแล้วก็ โยงแล้วก็เอา เอาไม้ไผ่มาผูกโยงเป็นคล้ายๆเป็นเป็นคอกล้อมคล้ายๆเป็นคอกล้อมต้นฝรั่งนั่นนะครับหลังจากนั้นก็สามารถที่จะใช้เชือกผูกมา โน้มกิ่งลงมาผูกกับ คอกที่เราล้อมเอาไว้นั่นเองนะครับรวมถึงผลผลิตตรงไหนที่มันอยู่ปลายกิ่งเราก็สามารถที่จะประคองผลแล้วก็ผูกโยงเอาไว้กับไอ้ คอกของที่เราล้อมลำต้นเอาไว้นั้นได้นั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องของการดูแลผลผลิตนะครับส่วนการที่ทำให้ผิวสวยผลสวยไม่มีโรคแมลงนั้นเราก็ เมื่อผลโตขึ้นมานิดนึงอย่าลืมนะครับห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ เดี๋ยวนี้กระดาษหนังสือพิมพ์หายากแล้วก็กระดาษอะไรก็ได้นะครับที่ห่อด้วยห่อกระดาษชั้นในก่อนนะครับชั้นนอกก็ห่อด้วยถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันไอ้พวกแมลงวันทองมันมาเจาะนั่นนะครับแต่ว่าการที่เราใช้ยาเชื้อ บี ที บิวเรียไตรโคเดอร์มายาเชื้อทางด้านชีวภาพให้ไปพร้อมกับระบบน้ำในทุกๆวันนั้นนะครับก็จะช่วยให้ ป้องกันโรคแมลงได้ในระดับที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้ต้นฝรั่งของเรานั้น มีโครงสร้างของลำต้นที่แข็งแรงป้องกัน โรคและแมลงได้ในระดับที่ดีมากๆแล้วก็ฝรั่งที่ให้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพทางดินนะครับ งดเว้นปุ๋ยเคมีไปเลยนะครับเพราะว่าทำให้ทำให้ฝรั่งไม่อร่อย อ่าให้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพทางดินให้ปุ๋ยน้ำให้ฮอร์โมนไข่มาตามระบบน้ำผลผลิตที่ได้จะกรอบแล้วก็หวานอันนี้คือจุดเด่นของปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพแล้วก็การทำเกษตรแนวทาง อินทรีย์นั่นเองนะครับที่จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ผลผลิตดกผลผลิตกรอบแล้วก็รสชาติเข้มข้น ต้นฝรั่งมีความแข็งแรงอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับลุงเผาก็ฝากลูกๆหลานๆเอาไว้ว่า ถ้าเราจะปลูกฝรั่งวางแผนเรื่องระบบแถวระบบร่อง ระหว่างต้นนั้นพยายามปลูกเป็นแบบฟันปลานะครับอย่าไปปลูกให้มันตรงกันร่องต่อร่องนั้นปลูกต้น ฝรั่งให้สลับฟันปลากันอย่าให้ตรงกันเพื่อที่ว่าเวลาแสงแดดส่องมาจะได้ไม่บังกันนะครับเพราะว่าการออกดอกการ ดูแลโรคแมลงอะไรต่างๆนานานั้นถ้าแสงแดดในแต่ละวันส่องถึงนั่นนะครับก็จะช่วยป้องกัน เรื่องต่างๆนานาเหล่านี้ได้ดีนะเวลาต้นฝรั่งโดนแดดดีเขาก็จะออกดอกดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับอย่าลืมเรื่องของการห่อถุงเอาไว้ข้างในห่อถุงพลาสติกเอาไว้ข้างนอกหรือถ้าจะลงทุนหน่อยก็อาจจะเป็นห่อ อะไรล่ะเดี๋ยวนี้ก็มีถุงห่อผลไม้ขายเอาห่อประเภทเอาหาถุงห่อประเภทนั้นก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องลงทุนหน่อยเอ่อมันอาจจะแพงกว่ากระดาษหนังสือพิมพ์และถุงพลาสติกที่เรามาห่อนั่นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่อย่าไปห่อหุงถุงพลาสติกอย่างเดียวนะครับห่อถุงพลาสติกอย่างเดียวนั้นส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้ผลก็คือมันจะทำให้ ฝรั่งมีลักษณะเขียวเขียวเข้มเกินไปดูแล้วไม่น่ารับประทานและอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราห่อนะครับต้องห่อคั่วให้ดีนะครับไม่งั้นอย่าให้น้ำเข้าไปในถุงพลาสติกได้นะครับถ้าเราห่อไม่ดีแล้วน้ำเวลาฝนตกหรือว่าเวลาเวลาเราให้น้ำน้ำหยดเข้าไปในถุงได้ก็จะทำให้ฝรั่งมันเน่านั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับรับรองได้นะครับเรื่องของฝรั่งกิมจูนี่นะครับ ถ้าเราทำได้อย่างถูกต้องได้อย่างเหมาะสมนะครับเป็นรายได้ที่ดีมากๆบนพื้นที่หนึ่งไร่นั้นถ้าเราขายเองนะครับเอามาวางริมถนนหรือไปขายตลาดเช้าตลาดเย็นวันหนึ่ง สองสามพันบาทนั้นได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันละ สองสามพัน บาทเอาสมมุติว่าวันละ สองพัน บาทสิบวัน สองหมื่น เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นนะครับ ทุกวันนี้ลูกๆหลานๆที่เรียนจบไปจากวิทยาลัยครูจบไปจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยนะครับจบไปจากมหาลัยต่างๆหรือแม้แต่คนที่ออกจากองค์กรภาครัฐออกจากองค์กรภาคเอกชนเข้าสู่ภาคการเกษตรนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องมีแนวความคิดที่ถูกต้องและเหมาะสมใน เราจะต้องมีจะต้องเตรียมปัจจัยการผลิตเอาไว้ใช้นะครับเรื่องการผลิตปุ๋ยใช้เองปุ๋ยอินทรีย์นะครับทำอย่างไรศึกษามันมีข้อมูลบอกเยอะแยะใน YouTube นะครับการทำปุ๋ยน้ำชีวภาพใช้เองทำอย่างไรเตรียมไว้นะครับแล้วก็การหมักยาเชื้อ บี ที บิวเวอเรีย ไตรโคเดอร์มาทำอย่างไรเราก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับแล้วก็การทำฮอร์โมนไข่การวางระบบน้ำวางระบบน้ำนี่สำคัญ บางทีเราไม่เข้าใจเรื่องการวางระบบน้ำ เดี๋ยวลุงเผ่าขออนุญาตพูดถึงเรื่องการวางระบบน้ำสักนิดหนึ่งนะครับระบบน้ำเริ่มต้นจากเราก่อบ่อปูนนะครับความกว้างสักประมาณ สองเมตรก็ได้นะครับยาวสักประมาณสามเมตรซึ่งบรรจุน้ำความสูงสักประมาณหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรครึ่งเนี่ยนะครับก็บรรจุน้ำได้ประมาณ สองพัน ลิตรนะครับ ในน้ำนี้นะครับเรา ต่อ ก๊อกน้ำมานะครับก็เอาเอาเราอาจจะต้องก่อไว้สักสองบ่อก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นน้ำประปา หรือว่าเป็นน้ำบาดาลนะครับบางทีเราจะต้องดึงน้ำมาพักเอาไว้ก่อนก่อนที่จะเอาไปรดต้นไม้ก่อนที่จะผสมยาเชื้อผสมปุ๋ยนั่นนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำบาดาลมันก็จะมีความเป็นกรด เป็นด่างสูงคือบางพื้นที่ก็เป็นกรดบางพื้นที่ก็เป็นด่างซึ่งลักษณะความเป็นกรดเป็นด่างนั้นไม่เหมาะสมที่จะเอา พวกยาเชื้ออะไรต่างๆลงไปผสมเพราะว่ามันจะทำให้เชื้ออ่อนแอแล้วก็ตายนะครับ แล้วก็ต้นไม้ก็ไม่ชอบลักษณะความเป็นกรดความเป็นด่างต้องเพราะฉะนั้นเราต้องมาพักน้ำเอาไว้น้ำประปาก็เหมือนกันนะครับมีคลอรีนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพักน้ำเอาไว้อย่างน้อยเจ็ดวันสิบวันเพื่อที่จะให้พวกความเป็นกรดความเป็นด่างความ มีกรดคลอรีนนั่นนะครับมันกระจายจางไปก่อนหลังจากนั้นเราถึงจะนำเอาปุ๋ยน้ำเอาฮอร์โมนเอายาเชื้อลงมาผสมต่อท่อเข้าสู่พื้นที่การเกษตรของเรานะครับทำท่อเป็นสองทางทางหนึ่ง เวลาเราจะใช้ทางหนึ่งเราก็ปิดอีกทางหนึ่งก็คือทำท่อปิดเปิดนั่นนะครับหัวปิดเปิดนั้นมันมีขายอยู่ตามร้านที่ขายปัจจัยไอ้ไอ้พวกท่อประปาพวก ที่ขายวัสดุก่อสร้างนั่นนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับ หัวหัวท่อที่ใช้ปิดเปิดสำหรับท่อน้ำขนาด สองสาม หุนห้าหุนใบหยุดมันก็มีทุกอย่างนะครับก็เวลาเราจะปล่อยน้ำเพื่อให้ได้น้ำ ทางโคนต้นเราก็ปิด น้ำส่วนที่จะขึ้นข้างบนเพื่อที่ว่าแรงของไดโวมันจะได้มีพลังมากพอเพราะว่าถ้าเราเปิดทั้งสองท่อไปเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้ได้น้ำทั้งข้างบนแล้วก็ข้างบนสปริงเกอร์ด้วยนั้นบางทีแรง แรงไดโวที่ดันน้ำนะมันอาจจะไม่เพียงพอไอไดโวก็คือเครื่องสูบน้ำสูบน้ำแล้วก็ดันน้ำเข้าสู่แปลงการเกษตรเข้าพื้นที่การเกษตรของเราไปตามท่อ พี วี ซี ที่เราวางเอาไว้นั่นเองนะครับท่อ พี วี ซี ที่เราวางเข้าสู่แปลงนั้นก็ต้องเป็นท่อใหญ่นะครับต้องประมาณ อ่าไม่ไม่ใช่เป็นท่อขนาดท่อประปาไม่ใช่อันนั้นคือท่อเล็กไอ้ท่อเล็กนั้นเอาไว้ต่อขึ้นเวลาเรา <coughs> เวลาเราต่อเข้าลำต้นหรือว่าต่อขึ้น <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> หรือว่าเราต่อขึ้น ข้างบน เหนือเหนือ เหนือลำต้นของฝรั่งนั่นเองนะครับก็ ถ้าเราวางแผนลักษณะอย่างนี้ได้นะครับต้น ฝรั่งของเราก็จะได้น้ำทั้งด้านล่างนะครับจะได้น้ำทั้งข้างบนก็แล้วแต่ช่วงเย็น อาทิตย์ละช่วงเย็นละครั้งเราก็ให้น้ำด้านล่างส่วนข้างบนนั้นอาจจะ สองสาม วันครั้งเพราะว่าเราต้องให้ปุ๋ยน้ำชีวภาพกับฮอร์โมนกับยาเชื้อซึ่งก็แล้วแต่ความถี่ความห่างของเรานะครับอาจจะบางคนก็อาจจะให้สักประมาณเจ็ดวันครั้งสิบวันครั้งก็ได้นะครับพวกพวกปุ๋ยพวกน้ำอะไรเงี้ย บางครั้งก็ให้บ่อยหน่อยก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่สภาพอากาศด้วยในช่วงฤดูร้อนก็ให้บ่อยหน่อยในช่วงฤดูหนาวก็ให้นิให้นิดหน่อยเพื่อช่วย ช่วยล้างความหนาวออกจากใบของเขานั่นเองนะครับในช่วงเช้าๆนั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราจำเป็นจะต้องวางแผนแล้วก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาเพื่อให้มีความเข้าใจนะครับฝรั่งกิมจูถ้าเราทำถูกต้องสร้างรายได้ที่ดีนะครับแล้วก็ เป็นรายได้หลักอีกอย่างหนึ่งส่วนการทำการเกษตรของเราในบ้านนั้นเราอย่าลืม สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในครัวเรือนเอาไว้นะครับปลูกพืชผักสมุนไพรทุกชนิดที่เราจำเป็นต้องกินต้องรับประทานเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องกินต้องรับประทานนะครับพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเลี้ยงเอาไว้เลยนะครับพวกไก่เนื้อไก่ไข่ เป็ดห่านอะไรพวกนี้ก็เลี้ยงเอาไว้นะครับส่วนที่เหลือจากการบริโภคก็นำไปขายเปิดแผงขายในตลาดเช้าเย็นก็ได้นะครับเอาฝรั่งไปขายด้วยแล้วก็อาจจะมีแผงริมถนนสายหลักของที่ผ่าน ผู้คนผ่านเยอะๆนั่นนะครับก็ไปตั้งเพิงแผงแต่ลึกๆเข้าไปหน่อยนะครับอย่าไปตั้งอยู่ริมถนนเพราะว่ามันอันตรายก็ให้ลึกเข้าไปหน่อยให้ให้พ้นจากบริเวณไหลทางเข้าไปเพียงแต่ว่าเรามีป้ายบอกเอาไว้ชัดเจนตั้งแต่ระยะหนึ่งกิโลเมตรสองร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรห้าสิบเมตรเราก็มีป้ายบอกเอาไว้เดี๋ยวก็จะมีคนมาแวะซื้ออันนี้เป็นเรื่องราวทางด้านการตลาดอีกอย่างหนึ่งถ้ารู้สึกว่าผลผลิตเราเยอะเราเตรียมจะทำอะไรก็แล้วแต่เราอาจจะไปดูตลาดในพื้นที่ จังหวัดของเรานั่นนะครับตลาดกลางคืนตลาดเขาเรียกอะไรตลาดค้าส่ง พืชผักในตัวจังหวัดของเราเราก็จะได้ข้อมูลความรู้ได้รู้จักแม่ค้าอะไรต่างๆนานาก็จะได้ มีเรื่องมีราวที่จะสอบถามแนะนำกันได้นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปของลุงเผ่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงเผ่าด้วยนะครับใครกดติดตามให้กับลุงเผ่าขอให้โชคดีมีความสุขถูกหวยด้วย <laughs> ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ใครมีเรื่องสอบถามก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามลุงเผ่าโดยตรงก็ได้นะครับเบอร์โทรจะขึ้นอยู่ในช่วงไตเติ้ลท้ายรายการนะครับหรือจะสอบถามมาทางคอมเมนต์ลุงเผ่าพูดผิดลุงเผ่าพูดไม่เก่งลุงเผ่าพูดเร็วไปได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์อย่างไรก็คอมเมนต์กันบ้างนะครับสร้างสังคมเล็กๆขึ้นมาในเรื่องของการเกษตรในช่องเกษตรพารวยโดยลุงเผ่าออนทัวร์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคน